โอเค มา test กล้องให้ดูนะครับ ตัวที่ลงขายไว้นะ เป็น nikomat EL นะครับ ตัวนี้กับเลนส์ 43-86 f 3.5 นะครับ ข้างหน้ามันเป็นฝุ่นนะ จริงๆ ตัวนี้พี่เหน่งเคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูแล้วกันอีกทีหนึ่งเนาะ ชิ้นเลนส์ด้านหน้านะ ตัวดึงซูม ตัวเลนส์ใหม่นะครับ f 3.5 ชิ้นเลนส์ด้านท้าย เลนส์ชิ้นท้ายนะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ นะครับ ตัวเบสรูรับแสง หมุนทุกคลิกนะ แหวนโฟกัส ตัวเลนส์ไม่มีปัญหานะครับทีนี้มาตัวกล้อง ตัวกล้องพร้อมเลนส์ชุดนี้ที่ลงขายไว้ 950 บาทรวมส่งแล้วก็ มีเจ้าของไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะมา test ให้ดู nikomat EL ใช้ถ่าน 4LR44 1 ก้อนนะครับ เวลาปิดลงไปแบบนี้ เวลาเปิดสไลด์ไปฝั่งนี้ดูนะ สไลด์แล้วก็ยกขึ้น นะครับ แล้วค่อยเอาถ่านออกนะ ตอนเอาถ่านออกก็ ยกตัวกระจกขึ้น ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ตัวยกกระจก มาทีนี้ใส่แบตไปแล้วเช็คแบต ไฟเช็คแบตติดนะครับ ตัวกล้องจะทำงานในโหมด auto และ manual และต้องใช้ถ่านทั้งหมด ถ้าไม่ใช้ถ่าน หรือถ้าไม่มีถ่าน speed กล้องพี่เหน่งไม่แน่ใจว่า อยู่ที่1:125 หรือเปล่านะ ตัวนี้ นะครับ ในโหมด auto ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ เข็มวัดแสงเห็นไหมเอ่ย ก็จะวิ่งตาม นะครับ ในโหมด auto นะ ขึ้นฟิล์ม เดี๋ยวถ้าปิดข้างหน้าไว้ เห็นไหม speed ก็จะช้า แต่ถ้าเปิด ทีนี้เนี่ย auto เนี่ยต้องลอง test เอาเองนะครับ แต่ถ้าจะปรับจาก auto มาเป็น manual ปรับจาก auto เป็น manual นะ กดตรงกลางอย่าลืมนะครับ กดตรงกลางค้างไว้ แล้วก็หมุน เดี๋ยวจะ test ตั้งแต่ speed shutter B เลย shutter B ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย shutter B จากนั้นไล่มา 2 4 8 15 30 60 เดี๋ยวจะเปิดฝาหลังด้วยนะครับ วิธีเปิดฝาหลังนะ อย่าลืม nikomat EL ดันตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ดันตัวนี้นะ ถัดมา 125 250 500 แล้วก็ 1,000 ตัวกล้องตัวนี้ทำงานปกติครบทุกระบบนะครับ ปรับ ISO ฝั่งนี้ วิธีปรับ ISO เห็นไหมเอ่ย กดแกนตัวนี้ แล้วก็หมุนปรับนะครับ ถ้าไม่กดจะหมุนไม่ได้นะ ปรับ 400 อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับ ให้มันลงคลิกของมัน เห็นไหมเอ่ย เนี่ย มันจะลงคลิกกดลงไป เนี่ย แล้วก็หมุน 800 ดันเข้าแบบนี้ เนี่ย ดันเข้าไปนะ แล้วก็หมุน พี่เหน่งจะตั้งไว้ที่ 200 นะครับ ตัวแฟลช เดี๋ยว test แฟลชให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ว่าตัวแฟลชทำงานปกติ แฟลชติดนะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ในส่วนของช่องมองก็จะชัดพอประมาณนะ ฝุ่นมีเล็กน้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ ตามรูปที่พี่เหน่งถ่ายแล้วก็ส่งให้ดูนะครับ แฟลชออกนะ เห็นเปล่าเอ่ย เดี๋ยวลองอีกทีนึง เดี๋ยวรอมันชาร์จก่อนนะครับ พอดีถ่านตัวเนี้ยมันอ่อนแล้วล่ะ อีกทีนึง แฟลชติดปกตินะครับ แต่ว่าถ่านที่พี่เหน่งใส่แฟลชเนี่ยมันอ่อนแล้วนะโอเคเนาะ ตัวกล้องก็จะสภาพลุยๆตามที่แจ้งไว้นะครับ การใช้งานทั้งหมดใช้งานได้ปกติ เพราะเป็นกล้องที่พี่เหน่งใช้เองนะ ก็เลยเอามาขายกันถูกๆนะครับ ตัวเช็ค Depth Self Timer Self Timer นะครับ ทำงานปกตินะ ตัวเช็คฝั่งนี้ ในช่องมอง เห็นไหมเอ่ย ก็ทำงานทั้งหมด นะครับ ตัวกล้องถ้าปิดแบบนี้วัดแสงจะไม่ทำงานนะ วัดแสงจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดตัวนี้ขึ้นมา เห็นปุ่มแดงๆแบบนี้นะครับ เลขนับฟิล์มเดินปกตินะ speed 4 60 ฟังจากเสียงเอาก็ได้เนาะ มาในโหมด auto นะครับ auto นะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเนาะ ปิด ข้างหน้าไว้ เห็นไหมเอ่ย speed ก็จะช้าลงนะครับ ตัวกล้องทำงานปกติเรียบร้อยทั้งหมดนะ ถ้าจะปรับจาก auto อย่าลืมนะครับ กดปุ่มตรงกลาง กดลงไปค้างไว้ แล้วก็หมุนเป็น manual นะครับ ข้างในเข็มวัดแสงก็จะวิ่งปกตินะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะแถมถ่านไปให้อีก1ก้อน แล้วก็จะใส่ถ่านไปให้เลยนะ แล้วก็ก่อนส่งจะทำความสะอาดเช็ด คราบ รอยนิ้วมือพวกนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปแพ็คกล้องส่งให้ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ